รายชื่อผู้แสดงนะครับ คนแรกนะครับ เด็กชายสุวพิษเหล่าวิริยะสุนทรครับผม
อ่าลูกหันมาสวัสดีโอ้น่ารักจริงๆ
โอ้ยสวยนะครับคนที่สองนะครับ เด็กชายวิสรุตหนูวุ่นครับ ตามมาด้วยคนที่สามนะครับ เด็กหญิงชุติการหนูรักแก้วครับ คนที่สี่เด็กหญิงพรรณษาพลเยี่ยมครับ คนที่ห้านะครับ เด็กหญิงบุษราสามานุงครับ คนที่หกเด็กหญิงนูรอานูรอาฟาดิลาเจแวครับ คนที่เจ็ดเด็กหญิงการระวีเหล่าวิริยะสุนทรครับ คนที่แปดเด็กหญิงนุรอาฟานีเจแวครับ และคนที่เก้าเด็กหญิงจัลวาตีฟมูซอครับผม ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ นักแสดงพร้อมแล้ว ผู้ปกครองพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับการแสดงชุดเต่างอยครับผม
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้งสาวหมอลำสิบห้า มวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที สวอยเมื่อยมอยลอยลงจากสะกอนเมืองหนองหันลง จากสะกอนเมืองหนองหันลมปล่อยน้องระทม คืนคงน้ำตาย้อย ลมหัวใจข้ามเทือกเขาภูผา ปาฏิหาริย์พระแดงได้ ของไฟที่นี้ตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอ้ายคิดฮอดคนคอย สาวสาวน้อยช่วยตามอ้ายก็จำสัญญาบางปล่อยแม้ความหวังพังลงลมลอย แม้ความหวังพังลงลมลอยวัดตะไม้อ้อยใจ ให้อ้ายคืนบ้านเฮา สาวเต้าไว้รอคอยอ้ายเต้าไว้รอคอยอ้ายเต้าไว้รอคอยอ้ายเต้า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  เต้าไว้ เต้าไว้ เต้าไว้เต้าเต้าเต้า ไม่มีเสื่อมคลายมาไล่ท้อถอยสาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดองค่อยๆน้ำตาย่อยไหลโต มาเมื่อนี้ได้มาขอโชค มาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่าน้อยช่วยโบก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  ที่อายคืนเต่างอย สองหัวใจข้ามเทือกเขาภูผา ปาฏิหาริย์พระแดงได้ ของพังคีนี้ตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอ้ายคิดฮอดคนคอย สาวตาอ้อยคอยตามอ้ายบ่จำสัญญาบางปล่อยแม้ความหวังพังลงลมลอย แม้ความหวังพังลงลมลอยวัดตาอ้อยอ้อยใจ ให้อายคืนบ้านเฮา สาวต้องไว้รอคอยอายต้องไว้รอคอยอายต้องไว้รอคอยอายเต้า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  เต้าไว้ เต้าไว้ เต้าไว้เต้าเต้าเต้า ไม่มีเสื่อมคลายมาไล่ท้อถอยสาธุเด้อพญาเต่างอยลูกกระดองค่อยๆน้ำตาย่อยไหลโต มาเมื่อนี ได้มาขอโชคมาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยช่วยบอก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 ที่อายขึ้นเต่างอย ค่ะ
ครับเสียงปรบมือดังๆนะฮะเป็นกำลังใจกับการแสดงชุดเต่างอยจากน้องๆโรงเรียนบ้าน
เต่างอย บ้านสุไหงโกลก
สุไหงโกลกครับผมในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณครูจารีพรหวันเส้งนะครับคุณครูเป็นหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะครับแก่น้องๆนักเรียนคนเก่งของเราครับผม
วันนี้มาในชุดสีเขียวสดใสเลยค่ะเต่างอยน่ารักมากลูกขยับไปข้างหน้านิดนึงโอเค
ใช่นะเพลงนี้สุดยอด นะครับประชาสัมพันธ์นะครับคุณครูจากโรงเรียนวุฒิศาสตร์นะครับติดต่อทางพิธีกรนะครับข้างเวทีนะฮะด้วยนะครับก่อนที่การแสดงชุดต่อไปจะขึ้นนะครับเรียนเชิญคุณครูจากโรงเรียนวุฒิศาสตร์นะครับ นะครับพบพิธีกรข้างเวทีด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะชุดเต่างอยจากโรงเรียนบ้านสวนกุลกนะคะก็เรียกว่าเป็นเพลงยอดฮิตนะคะ
ถูกต้องครับติดหูผู้ฟังทุกคนและที่สำคัญคือข้างหน้าเนี่ยผู้ปกครองมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยนะครับ
ทั้งนั้นเลยใช่ แล้วก็คุณครูสาวทราบว่าเด็กตัวเล็กๆข้างหน้าเนี่ยเรียกว่าชุดการแสดงสร้างแรงบันดาลใจ
โอ้โหชอบจังเลยคำนี้
inspiration เมื่อครู่นี้นะน้องผู้ชายตัวเล็กยังเต้นเลยเต่างอย ยกมือ
ผมก็อยากเต้นด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ
อยากเต้นด้วยใช่ นี่เป็นการแสดงกล้าแสดงออก
ใช่ครับเป็นการฝึกความกล้าแสดงออกให้นักเรียนนะครับจะเห็นว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้เยาวชนของเราเนี่ยเขาจะกล้าแสดงออกกันเยอะยังเห็นแบบว่าหลายหลายรายการนะครับในทีวีนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการที่แบบส่งเสริมความสามารถของนักเรียนและเยาวชนนะครับ
ใช่เลย ในทีวีใช่แม่ ใช่แล้วไม่ใช่หล่อและสวยอย่างเดียวนะคะ
ต้องมีความสามารถด้วยนะครับ
ใช่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องประดับให้กับตัวทุกคนนั้นด้วย
ถูกต้องครับถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ ช่างภาพบอกเชิญพิธีกร
อ๋อโอเคครับได้ครับได้ พิธีกรติดไปหลายรูปแล้วนะครับเนี่ย
คุณครูเอขอบคุณมากค่ะคุณครูเอ
เก่งมากเลยยิ้มด้วยนะลูกยิ้มยิ้มสวยๆนะครับ
สวยค่ะ
โอ้อุตส่าห์แต่งหน้าเนี่ยตื่นแต่งหน้าตั้งแต่ตีห้ากว่าจะได้มาแสดงนะลูกต้องยิ้มสวยๆนะครับให้คุ้มกับค่าเครื่องสำอาง
โอเคค่ะ เซี่ยวอีเซี่ยวมายิ้มยิ้มค่ะยิ้มใหญ่เลยเอา big smile ยิ้มเล
อ่านะครับรูปนี้จะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของน้องๆเลยนะครับในชีวิตที่ได้มาขึ้นบนเวทีนี้นะครับ
ย ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณครูเอด้วยค่ะ